Cindy ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจเก้าอี้รุ่น Cindy for Modena
ตอนแรกออกแบบมาให้เป็นเก้าอี้ไลฟ์สไตล์เหมาะสำหรับใครที่อยากจะ work from home แต่กลายเป็นว่าลูกค้าซื้อเข้าไปใช้ที่ออฟฟิศกันเยอะมาก
Cindy เลยออกรุ่นพิเศษเก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น Cindy Office Edition
โดยจะมีฟีเจอร์ที่ทุกคนชอบอย่างที่แขวนสูทแขนที่ปรับได้หลายทิศทาง และที่วางขา แต่พิเศษขึ้นด้วยเบาะสีดำที่เข้ากับ mood ของออฟฟิศมากขึ้น ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 4,990 บาท จากราคาเต็ม 8,990 บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้ทุกช่องทางออนไลน์ Modena เว็บไซต์ Shopee Lazada Knock Knock
สำหรับลูกค้าบริษัทที่อยากได้ quotation add LINE Modena ได้เลยค่ะ ขอบอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 150 ตัวเท่านั้นค่ะ.